ไม่ต้องเปิดเผยมาดูกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานนะครับหนึ่งปัญหา คันนี้นะเราดู
ดู
อ่าน
สูบหนึ่งนะ
กราฟดู
ดูค่าตัวเลขดิ
เนี่ยเอา
ดีดไปหนึ่งเลย
เข้ามาใกล้ๆอย่างนี้ มองไม่ค่อยชัด เอาเบิ้ลดู เห็นเส้นกราฟไหมครับ2 3 4เขาขึ้นเขาลงใช่ไหมตามคันเร่งใช่ไหมตามล็อกเครื่องยนต์ดูสูบหนึ่งนะครับ นิ่งปล่อย ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยนะครับ เอา คันนี้ เราจะถอดหัวฉีดออกมาดูนะครับปัญหาที่ เกิด เกี่ยวกับหัวฉีดจริงหรือไม่นะครับผม
เหยียบมันบ่นี่เห็นบ่
อ่ะ คันนี้เดี๋ยวเบื้องต้นเราจะเทสคอยก่อนนะครับว่า คอยมีปัญหาหรือไม่นะครับ แต่หลักๆเลยเนี่ย
ไปเรื่อยๆ
รุ่นนี้นะ เวลาทำการซ่อมนะครับส่วนมากผมจะเปลี่ยนปลายหัวฉีดทุกครั้งนะครับผม
ได้ยินสั่งว่าก็ต้องเหยียบดีๆเด้อ
เพิ่มเติมก็คืออาจจะมีคอยนะตรงหัวฉีดที่เป็นปัญหา
เหยียบพุ่นแน่
ทำให้รถคันนี้วิ่งไม่ออกวิ่งอืดนะครับ อาการที่มาคือคันนี้วิ่งอืดวิ่งไม่ออกนะครับเป็นบางครั้งนะครับผม
นั่นคือแหละ80 90 100นึงก็แซงเข้าไปกับ
FC เรานำรถมาตรวจสอบนะครับ
สิฮอดไปฮอดบ้านยังไงก็ฮอด
ดูคลิปบ่อยผมไม่กล้าทำที่อื่นแล้วมาทำที่นี่เลยนะครับเดี๋ยวเราจัดให้นะครับผมนี่นะเรามาดูหัวฉีดของ ต้นเดิมของเขานะครับ ปัญหาวิ่งอืดวิ่งไม่ออกนะคือคอยเสียอยู่แล้วชัดเจนนะครับยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ปลายหัวฉีดนะทำไมถึงต้องเปลี่ยนนะครับ ขึ้นเครื่องเทสนะฮะหัวฉีดน้ำมันเขาจะ ไหลน้อยมากหรือว่าไหลกลับไวนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยว ปุ๊บ ตวงน้ำมันเนี่ยบางทีน้ำมันไม่ผ่านเลยนะครับ ไหลกลับช้ามากนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้รถคันนี้วิ่งอืดนะครับน้ำมันน้อยมากนะครับ ชัดเจนนะครับผม จัดการนะครับเปลี่ยนปลายหัวฉีดนะครับทั้ง4ต้นแล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือการ ตวงน้ำมันนะครับก่อนที่จะนำไปใส่ในรถนะครับ ฉีดดีนะครับ ฉีดดีนะน้ำมันจ่ายดีนะครับผม อยู่ในเกณฑ์เลยนะครับ พร้อมใส่แล้วพร้อมใส่แล้วนะหัวฉีดทำเสร็จแล้วนะ เอา
น่าจะมีถุงเท้ามาก รองเท้าสักที
นะ กับ ปัญหารถวิ่งอืดวิ่งไม่ออก BT 50 PRO นะครับบางที FC โทรมาสอบถามเรานะครับว่า ทำมาหมดแล้วแต่วิ่งไม่ออกทำมาเหมือนเดิม ทำไมใช้ไม่ได้นะครับอันนี้แนะนำให้มาตรวจเช็คก่อนก็ได้นะครับขับรถเข้ามาเลยนะเดี๋ยวเราตรวจเช็คให้นะครับไม่ทำไม่เป็นไรนะ จะไปทำอื่นก็ได้มาเดี๋ยวเช็คก่อนนะ เดี๋ยวไปทำผิดที่ผิดทางมันจะไม่จบเอานะครับ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวให้ทีมงานประกอบเสร็จแล้วสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับประกอบ แป๊บปึ๊บปลั๊กเสียบครบนะ คอยเปลี่ยน4ต้นนะครับไป4หัวเอา ทดสอบคือคันนี้เครื่องยนต์เดินนิ่งอยู่แล้วแต่วิ่งไม่ออกแค่นั้นเองนะครับ ดูเกียร์ก่อนนะเดี๋ยวหงาย <laughs> หงายหลังเลย
เอาไป
เอา
ตัด
เฮ้ยโอ้โหติดชึ่งเลยเนี่ย เป็นไงเป็นไง อยากจบต้องมานะครับโทรสอบถามไม่จบนะครับ งานซ่อมมีประกันมีรับประกันนะครับ ทำจากเราไปไม่ต้องกลัวนะฮะ เราดูแลทุกอย่าง พูดชัดเจนนะครับไว้ตรงนี้แต่ทำจากที่อื่นมาก็ต้องแก้ไข ไปตามเนื้อผ้านะครับผม คันนี้วิ่งอืดต้องออกไปวิ่งทดสอบนะครับ เอ้ย เบิ้ลเบิ้ลดูหน่อย โอ้ยแตะนิดเดียวเร่งเร่งครึ่งเลยฟึบฟึบนี่ต่างจากเดิมนะครับ ของเดิมเขากดคันเร่งลงลึกเลยนะกว่าจะขึ้นนะครับ นี่ เอารันไปก่อนให้อุณหภูมิได้ก่อนค่อยเร่งเครื่องนะครับ อันนี้ ซอฟๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรออุณหภูมิขึ้นครึ่งหนึ่งนะเดี๋ยวเราออกไปวิ่งทดสอบทดลองนะครับ อุณหภูมิ ตอนนี้ก็ ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ทีมงานประกอบแผงจิ้งหรีดแล้วนะครับ ชัวร์นะไม่ต้องถอดรอบสองนะครับ เดี๋ยวออกไปวิ่งทดสอบนะวิ่งเสร็จก็ต้อง อย่างที่บอกเลยนะครับรถจะวิ่งดีไม่ดีไม่รู้นะครับแต่ว่า ขั้นตอนสุดท้ายคือการ เดินนิ่งหัวฉีดนะหรือว่าลงทะเบียนหัวฉีดนะครับ ทำทุกครั้งนะครับผม อาจารย์ช่างบางท่านบอกว่า ผมไม่เห็นต้องทำเลยอะไรเงี้ยก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเราทำขั้นตอนให้มันถูกให้มันจบซะ บางขั้นตอนอาจจะไม่ทำก็ได้แต่ว่า คือเราทำตามขั้นตอนมันซะนะดีกว่านะครับ ชัดเจนกว่านะครับ มาลองกันนะครับ จูดจูด โอ้โห เกียร์3 80แล้วเนาะ เดิมๆ FC เขาเป็นคนขับรถไม่เร็วอยู่แล้วนะครับ แต่รู้สึกได้ว่ารถมันวิ่งอืดนะครับ มันอืดผิดปกตินะฮะ ก็จะได้100ได้120เงี้ยมันใช้เวลานานนะเหมือนรถไม่มีกำลังนะครับ ก็ปัญหาถูกแก้ก็ประมาณนี้แหละครับ เช็คหัวฉีด เช็คแรงดันน้ำมันนะครับ SCV valve รุ่นนี้เสียยากมากนะฮะไม่ค่อยเจอเสียนะครับสำหรับ2.2 หรือ 3.2 เสียน้อยมากนะครับ อาการสตาร์ทไม่ติดก็อีกแบบนึงนะครับ สตาร์ทลากยาวก็อีกแบบนึงนะฮะ นี่ คือรถเยอะนะครับ แต่เรารู้สึกได้เลยว่ารถวิ่งแล้วก็พุ่งมากนะครับ มา โอเค ผ่านนะครับผ่านเพราะมันวิ่งปูดปาดเลยนะครับ แต่ถ้ามันมีอืดนะวิ่งไม่ออกก็ต้องดูใหม่ นะ มันไม่มีอะไรง่ายเสมอไปหรอกครับ ถ้ามันไม่มีปัญหาเราก็จะไม่มาถึงจุดนี้นะฮะ การที่เราแก้ไขรถนะที่เกิดปัญหาบ่อยๆนะเรามันเหมือนประสบการณ์นะครับ มันก็จะรู้ด้วยตัวของเราเองนะครับ เหมือนมันเสริมความแกร่งให้เราเข้าไปอีกนะครับ ตอนนี้ Ford Mazda เรากล้าพูดเลยว่าเราสามารถจบได้ทุกงานนะครับสำหรับ ในรถ 2.2 3.2 นะครับ ใน Ford Ranger นะฮะ หัวฉีดระบบไฟนะครับ ระบบเกียร์นะครับ เกียร์ธรรมดาหรือว่า เกียร์ออโต้นะฮะ ยัน 2.0 นะครับ ทำได้หมดนะครับผมโทรมาสอบถามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็อย่าลืมครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับ กดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และทางเพจ Facebook นะครับอู่แง้เจริญการช่างนะครับ สำคัญที่สุดคือกระดิ่งนะครับ กดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ